เอาไว้มึงฝึกวิชากับอาจารย์ต้นฮักก่อนนี่ เอ๊ะหญ้ามันยาวเลยนะนี่ ต้องตัดหญ้าแล้ว ตรงนี้ว่าจะทำสนามตะกร้อได้นี่ ไม่ใช่ต้นฮัก สวนตะกร้อ อ้าว
ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีตาม
ผมว่าจะมาขอสนับสนุนครับ ผมจะไปแข่งตะกร้อกับไอ้บัวครับ
ขอสนับสนุน
ใช่ครับ
แข่งตะกร้อ
สปอนเซอร์
ไอ้ตาม ถ้ามึงยังไม่เก๋าจริง อย่าคิดเดินสาย วงการตะกร้อนี่
ครับ
นี่ ถามคนที่เขามีประสบการณ์ นี่ ดู
ครับ
นี่ ดูตะกร้อ ดู เขาเดินสายมาก่อนมึง
ครับ
วงการตะกร้อมึงต้องเริ่มทีเล็กๆ มึงมาทำสนามเดาะอยู่ตรงนี้พอ เอาไว้มึงฝึกวิชากับอาจารย์ต้นฮักก่อนนี่ เนี่ยนะ อ้าว ตะขาบเนี่ย โอ้ย นี่เขาเดินสายประจำ
โอ้ เดินสายประจำ
ฝีมือมึงยังไม่ถึง การเดาะการอะไรเหมือนกัน การแข่งการอะไร มันไม่ใช่ว่าจะเตะเก่งอย่างเดียว
ครับ
มันจะต้องมีจิตวิทยาข่มคู่ต่อสู้ ว่าลูกนี้เราจะทำยังไง แต้มเรา แต้มนำนี่จะทำตัวยังไงแต้มตามจะทำยังไง
ครับ
ต้องมีการตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า นี่ มันต้องพร้อมอยู่ตลอด นี่อาจารย์ดูอาจารย์เขา นี่
อยากรู้วิธีเสิร์ฟ
วิธีเสิร์ฟ
ครับท่าน
สมมติมึง เอามึงไป มึงจะไปโยนอยู่ตรงนู้น
ครับ
นี่ อันนี้เขาจะเดิน อันนี้เป็นวง
เป็นวง
นี่ อันนี้เป็นวง อันนั้นเส้นหลัง ดู เวลาลูกเสิร์ฟนี่เขาจะอยู่ยังไง นี่มึงต้องดู อันนี้เป็นวง อันนี้เส้นหลัง มึงโยนอยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นเน็ตนะ
ครับ
มึงดูไว้ จะเสิร์ฟเขาต้องมีการดึงเกมก่อน แต้มนำอยู่
ป่านนี้บอกว่า
เอาไปตะกร้อ ดู ลูกเสิร์ฟหลังเท้า
อ๋อ ได้
นี่ การเก็บอาการลีลา ก่อนจะส่งตะกร้อ เอาไป อันนี้กรณีที่มีลูกตะกร้อวิ่งเข้ามาหรือเขาจะเสิร์ฟใหม่ นี่เขาจะเหมือนเสียจังหวะแล้วเขาจะต้องถ่วงเวลาอีกนิด
คืนลูกตะกร้อเขา
คืนลูกตะกร้อเขาก่อน
วิธี วิธี
วิธีคืนลูกตะกร้อให้คู่ต่อสู้ ดู มันต้องมีมารยาท แล้วก็ถ่วงเวลาไปในตัว อ๋อ เอาละ อ๋อ มันนานเกิน ส่งตะกร้อให้มือโยน นี่ มึงดูไว้ เดี๋ยวกูเป็นคนโยนให้ นี่ลูกเสิร์ฟเขา หลังเท้า ขยับออกนะ วงสวิงกว้าง
ถอยอีก ถอยอีก
ถอยอีก
อีก อีก เกือบโดนปลายคางแล้วนะ
ดู การเสิร์ฟหลังเท้าต้องแบบนี้ ไม่มีวืด นี่ดู อ้าว เริ่ม ลง อ่ะ ชนะแล้ว ชนะแล้ว สมมติชนะแล้ว อ่ะ จับ นักกีฬาสัมผัสมือ ดู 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 นี่ อันนี้กรณีเสิร์ฟในวง ครับ แต่ถ้าเสิร์ฟท้ายคอร์ตนะ อันดับหนึ่งของภาคอีสาน อาจารย์ต้นฮักตะกร้อเดินสาย นี่
โอ้ เจ้านี่เก่งหลายด้านเนาะ แต่งเพลงเก่ง
ต้นฮัก ชื่อแกต้นบ้านมะเก็น บ้านมะเก็น ดู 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 ลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟท้ายคอร์ตต้องแบบนี้ 0-0 ต้นบ้านมะเก็นได้เสิร์ฟ ปิด เอา ลองเสิร์ฟแบบไม่มีตะกร้อดิ เออ เมื่อกี้นี่ดู ดู ดู ดูช้าๆ นะ ไว้จำ จะได้เป็นแนวทางศึกษา นี่ดู ดู ดู หยุดปั๊บ
มันมีนะดิ
เก่งไปทุกอย่าง ขี้ ขี้ เก่งโพด
เก่งโพดกันเหลือ โพโพด